สวัสดีครับนะครับใบงานแรกที่เราจะลองทำกันนะครับ ก็คือใบงานแบบเติมคำนะครับ คุณครูล็อกอินเข้ามาในเว็บของ Liveworksheet ให้เรียบร้อยนะครับ พอล็อกอินปุ๊บเราสังเกตได้ที่ตรงขวามือของเราก็จะมีชื่อนะครับของเราอยู่นะครับ จากนั้นให้ไปที่คำว่า make interactive worksheet ตัวนี้เลยนะครับ หาคำว่า get start ครับ คลิกไปได้เลยครับ จากนั้นมันก็จะให้อัปโหลดใบงานนะครับ ที่เราได้เตรียมเอาไว้นะครับ เราก็ทำการเลือกใบเลือกไฟล์ครับ ไปนำใบงานมานะครับ <coughs> เป็นใบงานแบบเติมคำนะครับ อันนี้เป็นตัวสาธิตนะครับ แล้วก็กดอัปโหลดเลยนะครับ มันสามารถอัปโหลดไฟล์ได้ สาม รูปแบบครับ เป็น พี ดี เอฟ นะครับ เป็นรูปภาพที่นามสกุล เจ พี จี หรือ พี เอ็น จี นะครับ แนะนำเป็น พี ดี เอฟ ครับ จะสะดวกกว่านะครับ แล้วก็ข้อมูลจะไม่ค่อยเพี้ยนด้วยครับ กดอัปโหลดไปได้ได้เลยครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นใบใบงานของเราขึ้นมานะครับ จากที่เราได้ไปสร้างมาจากโปรแกรม Canva หรือ PowerPoint หรือใบงานตรงไหนก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นมา คราวนี้มันจะมีเมนูอยู่หลักๆอยู่ สี่ ตัวตรงนี้นะครับ อันนี้คือหน้าสำหรับการสร้างออกแบบใบงานนะครับ หมายถึงว่าการให้เติมคำอะไรแล้วแต่นะครับ จะเป็นตัวเมนูแรก เมนูสองคือเอาไว้พรีวิวดูนะครับ ผลลัพธ์ แล้วก็อันที่สามคือเซฟบันทึก อันที่สี่คือนะครับ discard discard ก็คือว่ายกเลิกครับ ไม่ไม่เอาใบงานนี้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อันที่ห้าคืออัปโหลดเป็น background ตรงนี้ไม่ค่อยได้ใช้ครับ จะใช้อยู่ประมาณ สี่ ตัวนี้หลักๆเลยนะครับ มันจะเรียงเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ วิธีประมาณนี้ แต่จริงๆถ้าเกิดเราไม่เราไม่ลบออกก็เราจะใช้ หนึ่ง สอง สาม อยู่ประมาณนี้นะครับ สาม ส่วนเนี่ยเป็นหลักเลย เอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ พอถึงหน้านี้ปุ๊บ เราก็ต้องวางแผนแล้วว่า อ่า เราตรงนี้เราจะให้เขาตอบเป็นอะไรนะครับ ช่องว่างที่เราได้เตรียมใบงานไว้ใช่ไหมครับ เราก็แค่วาดกล่องสี่เหลี่ยมลงไปได้เลยครับ ลากไปอย่างนี้เลยครับ อ่าปึ๊บ นะครับ อย่างนี้เรียบร้อยนะครับ เป็นกล่อง ในกรณีที่เราต้องการให้มีเป็นข้อสอบที่ตรวจด้วยนะครับ เราก็ใส่คำว่าไก่ไปได้เลยครับ ใส่คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ไก่นะครับ ตรงนี้ก็วาดไปครับ จับวาดไปอย่างนี้นะฮะ โอเค แล้วก็ใส่คำว่านกไปครับ ส่วนนี้ก็เป็นปลา <coughs> แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลิงนะครับ ถ้าเราต้องการให้ตรวจด้วยนะครับ เราต้องใส่คำตอบอย่างนี้ไป แต่ถ้าต้องการแค่ให้ผู้เรียนกรอกเฉยๆนะครับ ก็ไม่ต้องใส่เลยไปครับ ก็จะไม่มีคะแนนอะไรออกมา แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย มันจะคำนวณเป็นค่าคะแนนให้นะครับ คะแนนเขาจะเฉลี่ยไว้ที่ประมาณ สิบ คะแนนต่อหนึ่งใบงาน เราสามารถตั้งได้นะครับ แต่เบื้องต้นเราใช้ค่า default ไปก่อน ผิดตรงไหนก็เฉลี่ยคะแนนออกมาเองนะครับ พอตรงผลคำผลลัพธ์เราทำเสร็จนะครับ ตรงชื่อเราก็ต้องใส่ด้วยครับ อ่าตรงชื่อเราไม่ต้องใส่ อะไรเฉลยครับ แค่ลากกล่องมาวางเฉยๆครับ นะครับให้วางเป็นสามกล่องนะครับเอาพื้นฐานก่อนเลยนะครับ เรียบร้อยครับ คราวนี้พอเราวางเสร็จนะครับ เราก็กด เมนูที่สองต่อครับ เพื่อพรีวิวดูผลลัพธ์ครับ เป็นอย่างนี้ครับ คราวนี้เราลองพิมพ์ชื่อก่อนนะครับวิทูล อ่าเห็นไหมตัวอักษรมันจะ เล็กไปนะครับอ่าผมพิมพ์ว่าสมชายเรียนดีนะครับ สมชายเรียนดีนี่จะมาทุกทุกคลิปเลยนะฮะอ่าคราวนี้ มันตัวเล็กไปนะครับ เราจะปรับฟอนต์หรือกล่องนี้ได้ยังไงนะครับ โดยการคลิกขวาครับ คลิกขวาแล้วก็เราสามารถเปลี่ยนไซส์ได้นะครับ อ่าอย่าให้ใหญ่มากครับ บางทีชื่อของผู้เรียนยาวไปอ่าผมประมาณ ยี่สิบสี่ นะครับ เราสามารถเปลี่ยนอะไรได้อีกครับ นี่ครับ font color เราสามารถให้เขาเปลี่ยนสีได้อยู่ที่คุณครูต้องการได้เลยนะครับ อันนี้ผมใส่เป็นสีสีน้ำเงินแล้วกัน background color ก็คือพื้นหลังของกล่อง เราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยไหมครับ เปลี่ยนได้ด้วยอ่ะผมลองเปลี่ยนดูสักอันนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น นะครับ border color ก็คือขอบสีของขอบนะฮะ สีของขอบนะผมขออธิบายตรงนี้ให้ละเอียดเลยนะครับ แล้วก็ตรง background opacity คืออะไรครับ ความโปร่งนะครับ ความโปร่งของ ของกล่องครับ ยิ่งค่าน้อยก็ยิ่งโปร่งครับ เดี๋ยวมันจะมองทะลุไปไหมครับ ผมเลือกสีเหลืองไว้ พอยิ่งมากก็ยิ่งเข้มอย่างนี้นะครับ body width ก็คือความหนาของเส้นนี่ฮะแบบนี้ นะครับ อยู่ที่ความชอบเลยนะครับ ตรงนี้ เป็นความมนครับมนของกล่อง ส่วนใหญ่ผมจะตั้งไว้ที่ สิบหก ครับ มันจะสวยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการจัดลำดับของตัวกล่องข้อความว่าให้อยู่ลำดับไหนนะครับ โอเค ถ้ากดตรงนี้ความหมายคือ apply นะครับนำไปใช้กับทุกกล่องเลยอ่าผมติ๊ก apply นะครับ นะครับ สามารถนำไปใช้กับทุกกล่องข้อความนะครับตอบ save as save change นะครับ อ่าถ้าคุณครูไม่ต้องการ ปรับทุกกล่องก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ อันนี้ผมติ๊กนะครับ มันก็จะมีผลกับทุกกล่องเห็นไหมครับกล่องอื่นก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ <coughs> ตรงนี้ก็คุณครูลองตั้งค่าดูได้ได้นะครับ กล่องไหนที่เราลองใส่ดูก่อนครับ นี่คือเป็นหน้าพรีวิวนะ เราต้องใส่ทดสอบก่อนใส่แนะนำใส่ให้ถูกไปก่อนครับอ่าถ้าต้องต้องการคำตอบให้เป็นสีอื่นบ้าง แล้วก็แค่คลิกขวาครับ คลิกขวาแล้วก็เลื่อนนะครับอ่าผมให้เป็นสีแดงอ่าตัวนี้โทษนะครับ ตรง font color ใส่หลอกไปก่อนนะครับ ใส่คำคำตอบที่ถูกครับ อ่าแล้วก็สีแดง <coughs> อ่าตรงนี้ก็เป็นตัวใหญ่ หนานิดนึงอ่านะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยตามนี้นะครับ background color ความหนาของเส้นตัวฟอนต์นะครับ อ่ะได้นะครับ คราวนี้ก็กด save อ่าตัวนี้ก็เหมือนกันนะใส่คำว่านกไปครับ อ่าเราจะเปลี่ยนอีกไหม ถ้าเราเปลี่ยนแล้วก็ปรับครับ ปรับไปอ่าผมแค่เปลี่ยนแน่แล้วกันนะครับ ปลาเอาสีแดงครับ คำตอบเป็นสีแดง อืมโทษนะครับ ต้อง font color อ่ะ คลิกเอาผมคลิกคลิกผิดกล่องอ่ะ <laughs> อ่านะครับ แล้วก็ลิง อ่าตัวนี้เป็นการลักษณะของการปรับนะครับ ปรับกล่อง อ่าคลิกผิดแล้วต้องต้องคลิกที่กล่องแล้วคลิกขวานะครับ นี่ถึงจะได้เปลี่ยนนะครับเพราะเมื่อกี้ผมคลิกตรงนี้แล้วคลิกขวาความหมายมันยังเลือกกล่องนี้ ต้องคลิกตรงนี้แล้วก็คลิกขวาทีเพื่อจะย้ายมากล่องนี้นะครับ ให้เมนูมันย้ายมา โอเคเรียบร้อยครับ <coughs> คราวนี้พอเราลองใส่ค่าไป <coughs> ขออภัยครับ คราวนี้พอเราลองใส่ค่าไปตาม ค่าที่เราป้อนไว้ให้ถูกต้องก่อนนะครับ เราลองกด finish นะครับใส่ชั้นปีด้วยลืมนะครับ เป็นม หนึ่งทับสอง เลขที่ ยี่สิบ นะครับ เด็กก็ต้องกรอกไปนะครับ ตรงนี้ เราก็กด finish ครับ เพื่อจะ ดูนะครับ อ้าว ได้ แปด เต็ม สิบ ผมผิดอะไร นก ปลา ลิง อ้าว ผมผิดลิง แสดงว่าผมเฉลยผิด อย่างนี้โอกาสที่ผมเฉลยผิดนะครับ เราไปดูที่เฉลยผิดหรือเปล่านะครับ ผมเฉลย อ้าว ผมเฉลยว่าปลา นะครับ ไม่แปลกเลย นะครับ ตรงนี้ต้องลิง อ่า นะครับ นี่ก็เป็นการ recheck ไปในตัวนะครับ แล้วก็แก้อย่างนี้ แล้วก็ลองกด preview ดูใหม่ คราวนี้เราลองพิมพ์ให้ถูกไปเลยนะครับ เราจะได้เช็คด้วยก่อนที่จะส่งให้ผู้เรียนนะครับ นก ปลา แล้วก็ ลิง อ่า คราวนี้เราลอง finish ดูครับ อ่า ตอนนี้ผมไม่ใส่ก่อนก็ได้นะครับ ชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า มันจะขึ้นเป็น สิบ เต็ม สิบ อย่างนี้นะครับ คะแนนก็ได้เต็ม แต่ว่าอย่างเงี้ย เราพร้อมที่จะส่งให้ผู้เรียนแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ พอถึงขั้นตอนนี้แล้ว โอเค เราตรวจเป็นหน้า preview คือหน้าตรวจง่ายๆหน้าเช็คนะครับ แล้วก็ไปเมนูที่สามครับ เมนูที่สามคือตัว save นะครับ มันจะมีสองปุ่มหลักๆ คือ เราจะแชร์นี้ไปให้กับคุณครูท่านอื่นไหม กับไม่แชร์ แล้วก็ เป็นการดูเป็นการส่วนตัวนะครับ แล้วก็สามารถที่เอาลิงก์นี้ไปให้กับผู้เรียนได้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาที่เมนูนี้นะครับ No I want to keep it private นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ มันก็บอกว่าจะเซฟผลลัพธ์คำตอบของชีตเนี่ย นะครับ ไว้ ให้เรานะครับทำได้ สามสิบ นะครับ worksheet สามสิบ worksheet นะครับเวอร์ชันฟรีนะครับ <coughs> ได้ สามสิบ worksheet ด้วยกันนะครับ กดไปเลยครับ ตรงนี้ เขาบอกว่าให้เราตั้งชื่อ หัวเรื่องของ แบบสอบถามครับ อันนี้ก็คือจงเติมคำให้ถูกต้องเอามาใช้คำนี้แล้วกันนะครับ นะครับ หรือคุณครูอาจจะใส่เป็นวิชาอะไรก็แล้วแต่จงเติมคำให้ถูกต้องอย่างเงี้ยนะครับควรจะอธิบายให้ละเอียดกว่านี้นะครับหลังจากนั้นคุณครูกดเซฟไปได้เลย มันก็จะขึ้นหน้านี้มาครับ อ่าคราวนี้ลิงก์นี้แหละครับที่เราจะส่งให้ผู้เรียนไปนะครับ ลิงก์ตรงนี้นะครับ คุณครูสามารถที่จะ copy นะครับ มันจะมี สอง ช่องทางนะครับ ที่เราไปกำหนดลิงก์ในการส่งแบบเนี้ยส่งให้ผู้เรียนได้เหมือนกัน อีกช่องทางหนึ่งเราสามารถกำหนดตั้งเวลาอะไรได้ เอาแบบ basic ก่อนนะครับ ตรงนี้เอาแบบ basic ก่อน อ่าแล้วเนี้ยเราคัดลอกไปได้เลยครับ แล้วก็ให้ผู้เรียนไปทดลองทำอ่าสมมติผมเป็นผู้เรียนนะครับ เราจะดูที่เป็นยังไงนะครับ อ่าสมมติผู้เรียนป้อนเข้ามาแล้ว ได้ลิงก์ที่คุณครูส่งแชร์ไปในกลุ่มไลน์หรือในแชทอะไรก็แล้วแต่ ผู้เรียนก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ผู้เรียนไม่ต้องล็อกอินอะไรเข้ามานะครับ จะได้สะดวกนะครับ มันจะมี สอง แบบคือผู้เรียนสามารถที่จะลงทะเบียนได้ ตรงนี้ก็จะมีคล้ายๆเป็นทำเป็นกลุ่มเป็นช่องเหมือนกับตัว Google Classroom นะครับ แต่เกรงว่าผู้เรียนจะไม่สะดวกครับ เอาวิธีของการส่งลิงก์ให้เขาทำเลยก็ได้นะครับ พอมาตรงนี้เสร็จผู้เรียนก็ต้องใส่ชื่ออ่าผมใส่สมชาย เรียนดีนะครับ ชั้นปีที่ม หนึ่งทับสอง เลขที่ สิบเก้า สมมตินะครับ อ่าคราวนี้เขาก็ตอบครับเป็นไก่นะครับ ผู้เรียนก็ตอบไปใส่นก ใส่ปลาอ่าลองให้เขาตอบผิดดูนะครับ เป็น เขาตอบว่าอะไรดีครับชะนีอ่ะนะครับสมมติก็ตอบผิดนะครับ แล้วเขาก็กดพอเขาเขาดูเสร็จนะครับ ผู้เรียนดูเสร็จผู้ผู้เรียนก็จะเช็คก่อนนะครับว่าโอเคไหมจากนั้นก็กด finish ครับอ่าผู้เรียนก็จะดูนะครับอ่าสมมติก็จะสามารถกดเช็คดูคำตอบอีกครั้งหนึ่งพอเช็คคำตอบครั้งมันจะให้ทำใหม่นะครับ ดูว่าถูกหรือผิดยังไงก็มันจะให้ทำใหม่ ถ้าอย่างเนี้ยคือพร้อมส่งแล้วนะครับ ยืนยันการส่งแล้วนะครับ ก็ผู้เรียนก็ต้องกดอีเมลตรงนี้ไปนะครับ คราวนี้ผู้เรียนต้องใส่อะไรบ้างนะครับ ผู้เรียนก็ต้องใส่ชื่อนะครับ สมชายเรียนดีนะครับ ชั้นอะไรเลเวลนะครับ ชั้นม หนึ่งทับสอง ตรงนี้จริงๆเราไปสามารถตั้งค่าให้เขาได้เลยนะครับ เว้นเฉพาะตรงชื่อนี้ก็ได้ แต่อันนี้เอาแบบ basic ก่อนนะครับ School Subject ก็ประมาณว่าชื่อวิชาอะไรเงี้ยนะครับ หรือชื่อห้องอะไรเงี้ยนะครับเอาเป็นวิชาวิชาการงานแล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นการงานสมมตินะครับ โอเค แล้วตัวนี้นะครับ enter your teacher email หรือ key code นะครับ สามารถที่จะระบุอีเมลให้เด็กไปได้เลยนะครับว่าเด็กๆส่งเมลมาที่เมลนี้นะ หรือถ้าเราจะดูตรง key code เราดูได้ที่ไหนครับ ให้เรากลับไปที่ตัวของเรานะครับ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าชื่อของเรานะครับ แล้วหาคำว่า my account นะครับ my account อ่าเราจะพบ key code ของเราคือตรงนี้ครับคุณครู ตรงนี้เลยนะครับ นี่คือ key code คุณครูก็แจ้งผู้เรียนไปเลยครับ ให้ใส่ key code นี้ด้วยนะครับ ให้ใส่ key code นี้ด้วย ไม่งั้นมันจะไม่ส่งมาถึงนะครับ พอคุณครูแจ้งไปผู้เรียนก็ต้องกรอกเข้าไปนะครับ กรอกเข้าไป หรือถ้าให้สะดวกกว่านี้ก็ให้ใส่เป็นอีเมลก็ได้นะครับ เด็กก็จะได้ใส่ไม่พลาด หรืออย่างนี้ก็ได้นะครับ ให้เด็กย้ำนิดนึงว่าดูให้ดีก่อนนะอะไรเงี้ยครับ ก่อนส่งนะครับ จากนั้นก็พอผู้เรียนตรวจเสร็จแล้วก็กด send เลยนะครับ เรียบร้อยครับ ระบบก็จะแจ้งว่าโชคดีนะ คงจะได้เต็มนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ฝั่งผู้เรียนก็จบครับคำตอบก็เฉลยคุณได้แปดทับสิบ เห็นไหมครับ ผิดหนึ่งข้ออย่างเงี้ยจะขึ้นข้อนี้มาให้นะครับคราวนี้เราฝั่งนะครับของผู้อของอาจารย์ผู้สอนบ้านนะครับ เดี๋ยวเราลอง refresh ดูสักทีนะครับ มันจะขึ้นอ่าจะขึ้นกระดิ่งนี้นะฮะ เตือนว่ามีข้อความเข้ามานะครับ เป็น notification นะครับ เพื่อจะแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ เราลองคลิกเข้าไปดูมีอะไรมา เอ้า มีมาแล้ว คุณสมชายนะครับ ได้ทำมานี่นะครับ ได้ เจ็ดจุดห้า นะครับ ทับสิบนะครับ มันจะเอาค่ามาเฉลี่ยนะครับ ห้า ข้อมาเฉลี่ยนะครับ เมื่อกี้ฝั่งเด็กจะเห็นว่าเป็นแปดนะครับ แต่ฝั่งเราจะมีทศนิยมด้วย เขาก็เลยปรับเฉลี่ยออกมานะครับ จริงๆเราสามารถที่จะตั้งค่าในแต่ละข้อเป็นคะแนนกี่คะแนนได้ด้วยนะครับ อันนี้เอาเป็นค่าที่ default มาก่อนนะครับ เราก็ได้ดูผลลัพธ์ตัวนี้แล้วก็เป็นการตรวจในตัวนะครับ เราสามารถที่จะมีช่องทางการตรวจอยู่หลักๆอยู่สองช่องทางก็คือดูที่นะครับ การแจ้งเตือนที่ตรงนี้นะครับ notification นะครับ notification อ่านะครับ ตรงนี้อันนี้เป็นอันเก่าที่ผมลองทำมานะครับ อันเก่านะครับ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งเราดูที่คำว่า my mailbox ครับ my mailbox ตัวนี้จะดูละเอียดขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ขึ้นมา แล้วก็เราสามารถที่จะกรองระดับชั้นได้ หรือชื่อวิชาได้นะครับ มันก็จะขึ้นมาตามที่เราได้เสิร์ชหานะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะของการดูผลลัพธ์ของผู้เรียนนะครับ ตอนแรกผมก็คาดว่าจะน่าจะเป็น Excel แต่ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวที่ต้องเป็นเวอร์ชันเต็มๆแน่เลยนะครับ ประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับ คุณครูอาจจะต้องกรอกคะแนนเข้าไปนะครับ แล้วก็เป็นการตรวจแล้วย้ำนะครับว่าผลลัพธ์ของผู้เรียนนะครับ ในหนึ่งวิชาที่ส่งมาเนี่ย มันจะอยู่ได้ สามสิบ วันนะครับ หนึ่ง เดือน คุณครูก็ต้องรีบตรวจหน่อยนะ ตัวนี้มันก็จะโดนลบทิ้งไปนะครับ ผลลัพธ์นะครับ พูดถึงผลลัพธ์ส่วนโจทย์จะอยู่ตลอดนะครับ ผลลัพธ์เนี่ยจะอยู่ได้ สามสิบ วัน ส่วนโจทย์หรือใบงานจะมีได้สูงสุดกี่ใบครับ ตัวฟรี สามสิบ ใบครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือใบงานแรกนะครับ เดี๋ยวเราในใบงานที่สองเนี่ยเรามาทำกันเพิ่มนะครับ จะมีหัวข้อหลายๆหัวข้อที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับใบงานต่างๆนะครับ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ